เห็นบอกว่าเหตุการณ์นี้ก็มีการยิงกันเกิดขึ้นตายหนึ่งเจ็บหนึ่งแล้วเข้าใจว่าเป็นอริทั้งสองฝ่ายโดยเห็นบอกว่าระดับผู้บัญชาการมาแถลงข่าวเองย้อนกลับไปก่อนตอนที่เกิดเรื่องเลยคือตอนเที่ยงคืนหนองหงนะฮะสภ.หนองหงได้รับแจ้งว่ามีคนถูกทำร้ายเสียชีวิตโดยคนที่ถูกยิงตายคนที่หนึ่งชื่อว่านายไม้หรือนายธานินนะฮะมีภาพที่เกิดเหตุใช่ไหม
ค่ะ อืม
เปิดขึ้นมาเลยฮะภาพที่เกิดเหตุที่บุรีรัมย์แล้วก็มาเจอเหลือร่องรอยก็คือร่องรอยกระสุนเดี๋ยวภาพนี้คืออะไรเนี่ย
ภาพนี้คือคุณแม่ค่ะคุณแม่ของผู้ตายที่นอนป่วยติดเตียงแล้วก็เป็นเหมือนมีแค่ผู้ตายคนเดียวในชีวิตนะคะ
อุ้ย อืมพาแม่เองเนี่ยเดินไม่ไหวภาพร่องรอยกระสุนที่บ้านครับแล้วเนี่ยฮะเขาประคองแม่มาใช่ไหม
ค่ะ
ให้มาทำไมไหว้ลูก
มาไหว้ศพใช่ค่ะของลูกชาย
นี่แล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมฮะเอ่อ
ค่ะ
โดยคนตายเนี่ยก็คือนายธานินใช่ไหม
ใช่หรือในไม้แล้วก็มีคนเจ็บอีกคนก็คือในโน้ตหรือว่านายคมสันนั่นเองค่ะ
นี่ และนี่คือร่องรอยกระสุน
ใช่ค่ะ
โดยเหตุการณ์ทั้งหมดเดี๋ยวไปดูวงจรปิดก่อนเลยแล้วกันนะฮะและถามว่าใครเป็นใครเดี๋ยวจะได้ไล่เลียงเพราะอย่างที่บอกเมื่อน้องตายวงจรปิดเลยครับเปิดขึ้นมาเต็มจอฮะ
ค่ะวงจรปิดจะเป็นเสียงปืนสามนัดค่ะแล้วก็จะเป็นเสียงมอเตอร์ไซค์ของผู้ก่อเหตุขี่จะหลบหนีเพราะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยกลุ่มผู้ตายเจ็ดคนนั่งอยู่ที่บ้านนั่งเหมือนกำลังดื่มน้ำกระท่อมกันอยู่แล้วก็
วงจรปิด
หลังจากนั้น มีการดื่มน้ำกระท่อมกันอยู่นะคะหลังจากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา สองถึงสาม คันมาถึงก็เอาปืนเข้ามารัวในที่เกิดเหตุค่ะ
บุกเข้ามาเลยเหรอ
บุกเข้ามาเลยค่ะคาดว่ามีปมคอมเมนต์กันก่อนหน้านี้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเสียงปืนดังขึ้นก็มีผู้เสียชีวิต
อ้าว คุณผู้ชมครับ
แล้วก็ผู้บาดเจ็บ
ล่าสุดเนี่ย ได้หรือยังฮะวงจรปิดเสียงปืนสามนัด
ค่ะ
โดยวันนี้เองเนี่ยหลังจากเกิดเรื่องเพราะถ้าดูจากสภาพแม่วันนี้แม่ใจคอเนี่ยแบบมันไม่ไหวแล้วสภาพแม่เปิดเสียงคุณแม่ขึ้นมาฮะ
อืม ค่ะ
เข้มแข็งเข้มแข็ง เข้มแข็ง ข้าวเริ่มบอกว่าแม่กินข้าวยังแกถามแม่
อ๋อ
เออ แม่ก็เลยกินแล้วจ้า
อืม
อืม แล้วก็ถามแม่
แล้วก็คือก็มาดูแลแม่มาหาข้าวแล้วตอนตอนที่นี้ลูกตอนนี้ลูกชายเสียชีวิตแล้วใครใครจะมาดูแลให้เนี่ย
จ้าจ้า ยังไม่รู้
ไม่รู้เลย
อ่า
คุณผู้ชมครับล่าสุดหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยนะฮะที่ทางด้านน้องอายุเท่าไหร่นะ
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดใช่ไหม
ค่ะ
ที่ถูกยิงเสียชีวิตขออภัยยี่สิบหกฮะล่าสุดท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามแถลงข่าวนี้ไหนตัดภาพไปดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งแก๊งคนก่อเหตุที่ตำรวจจับได้ทั้งหมดเจ็ดคนคุณผู้ชมฮะเป็นคนอายุต่ำสุดคือเท่าไหร่รู้ไหมฮะสิบสาม
เออยี่สิบหกค่ะ เจ็บ สิบแปดค่ะ ค่ะ
แก๊งนี้มีเจ็ดคนสิบสามอายุน้อยสุดคุณผู้ชมฮะและมากสุดอายุยี่สิบปีนี่คือโฉมหน้าแก๊งที่บุกเข้ามาฆ่าถึงในบ้านนะฮะ
ค่ะ
โดยวันนี้เองเนี่ยท่านผู้บัญชาการภาคสามได้แถลงข่าวบอกว่าไหนขอเทียบกับบ้านที่เกิดเหตุสักนิดหนึ่งในส่วนของทางฝั่งของคนตายเนี่ยเขากำลังนั่งกินกันอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะเขามีการแวะออกไปซื้อน้ำกระท่อมแล้วดันไปเจอกับแก๊งอาริพอไปเจอก็เกิดการโต้เถียงกันหนึ่งในผู้ต้องหาจึงใช้ปืนลูกซองสั้นยิงใส่กลุ่มคนตายแล้วก็ถูกทางด้านน้องวัยยี่สิบหกเสียชีวิตเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ แต่เห็นบอกว่าคนยิงเนี่ยเป็นเยาวชนนะฮะยิงไปสองนัด เหตุการณ์นี้น่าจะมาจากการคอมเมนต์กันแล้วก็ไม่ชอบหน้ากันแล้วก็เกิดการตามมายิงกันที่ไปเจอกันระหว่างซื้อน้ำกระท่อมเดี๋ยวมีเสียงท่านผู้บัญชาการใช่ไหมลองฟังดูหน่อย
นะครับด้วยวาจาแล้วก็มีการขว้างหินบ้างอันนี้ตามข้อกล่าวอ้างของ กลุ่มที่ผู้ยิง นะครับผู้ยิงมาด้วยกันเจ็ดคน นะครับมีอาวุธปืนสองกระบอกก็ได้ยิงสวนไปนะครับทำให้นายธานินนาคนวลนะครับเสียชีวิตอีกคนหนึ่งคือนายคมสันแตงแสนซึ่งเป็นกลุ่มของ อที่นั่งดื่มสุรากันอยู่ที่บ้านนะครับถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะครับก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนคือนายธานิน
นี่ล่าสุดคุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเรื่องกวาดมาทั้งหมดนะฮะอายุต่ำสุดคือสิบสามปีดูวงจรปิดหน่อย
อืม ค่ะเป็นวงจรปิดเสียงปืนสามนัดค่ะหลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็เบิ้ลมอเตอร์ไซค์เพื่อจะหลบหนีไปค่ะ
และหลังจากที่ยิงกันเสร็จสรรพเรียบร้อยวันนี้ตำรวจเองเนี่ยที่สภ.หนองหงส์เนี่ยนะครับเดินทางมายังหมู่บ้านใช่ไหมจุดที่เกิดเหตุเพื่อจะทำแผน นี่เอากลับไปดูเลยตอนทำแผนเลยฮะ โดยเบื้องต้นเนี่ยการทำแผนประกอบคำรับสารภาพโดยจำลองเหตุการณ์เหมือนจริงถูกไหม
ค่ะ
โดยมีมอเตอร์ไซค์สองคันขับเข้ามาหน้าบ้านขอซื้อน้ำกระท่อมแล้วหลังจากนั้นก็มีคนขับตามเข้ามาตัวของคนก่อเหตุเนี่ยก็คือนายสุพัชชัยคุณผู้ชมฮะนายสุพัชชัยใช้ปืนยิงส่องจนกระทั่งน้องธานินเนี่ยเสียชีวิตคือจริงคุณผู้ชมรู้ไหมว่ากระสุนปืนมันเข้าที่เป้ากางเกงนะฮะ
อืม
คือคือพูดกันตามตรงคือยิงเข้าไข่นั่นแหละแล้วปรากฏว่าเสียเลือดเยอะนะฮะเลยถึงแก่ความตายระหว่างการทำแผนครั้งนี้มีตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบป้องกันไม่ให้ชาวบ้านเพราะกลัวว่าจะเกิดการประชาทัณฑ์เพราะอะไรรู้ไหมทีมงานเปิดภาพคู่กันนะกับตอนตอนทำแผนภาพแม่ที่เขาเป็นอัมพฤกษ์แล้วเดินขาลากมาไหว้ศพไหว้ศพลูกขอภาพตอนต้นคู่กันกับทำแผนคือวันนี้ที่ต้องตึงกำลังเพราะชาวบ้านรักแม่ของน้องคนตายมาก
อืม ค่ะ
ชาวบ้านเขาก็โกรธเกลียดว่า คุณแม่มีลูกคนเดียวแล้วไอ้ฆาตกรเด็กคุณผู้ชมฮะมันยิงลูกเขาตายแม่เขาเป็นอัมพฤกษ์ใครจะเลี้ยงลูกเขาวันนี้ตำรวจก็เลยต้องกันเอาไว้กลัวชาวบ้านจะกระทืบไอ้แก๊งเด็กฮะปรากฏว่าพอชี้จุดเรียบร้อยในดูยกมือไหว้ขอโทษครอบครัวคนตายไม่นึกเหมือนกันว่าคนตายเป็นลูกซึ่งต้องดูแลแม่เป็นอัมพฤกษ์แล้วเป็นลูกคนเดียวอีกแต่มันก็ฆ่าเขาทิ้งแล้วฟังเสียงฆาตกรหน่อยฮะ
ไม่รู้จักครับ
ฝากขอโทษ
เอออยากให้น้อง
ญาติคนตายผ่านอะไรไหม
ครับ
อยากอยาก
จริงๆครับผมไม่มีเจตนาที่ทำไอ้มีคู่ที่อยู่ทั้งผ่านหมู่บ้านนี่ครับ
และกับคนที่ซื้อน้ำกระท่อมนี่มีคู่อริด้วยกันไหม
เดี๋ยวไปไม่เป็นไร โอเค
ไม่มีเลยครับ
เคยเคยรู้จักกันมาก่อนไหม
ไปไป
ไม่รู้จักครับ
ไปแค่นี้ก่อนเพราะ
ครับ
เพราะว่านี่กลุ่มกลุ่มบ้านผู้เสียหายแล้วจะมีปัญหา
เด็กบ้านไหนไม่รู้อ่ะ
ไปไปขึ้นรถ
ขอบคุณค่ะ
แค่นี้ก่อนฝาก
เอคุณผู้ชมฮะนี่คือตอนยกมือไหว้ขณะเดียวกันเนี่ยหลังจากนั้นตำรวจรีบคุมตัวออกจากพื้นที่เพราะเกรงว่าเดี๋ยวประชาชนจะเริ่มทยอยมามากขึ้นจะเกิดการประชาทัณฑ์เลยต้องรีบรับตัวมือปืนขึ้นรถสภ.หนองหงส์ไปดำเนินคดีเรื่องของการพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเอาขออภัยร่วมกันฆ่านะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันเจ้าเด็กอายุสิบสามที่ร่วมในแก๊งนี้แล้วเด็กอายุสิบสี่อันนี้ก็จะต้องสอบร่วมร่วมกับสหวิชาอุ้ยคนมากันเยอะเลยนะ
ค่ะ
ไหนมีเสียงบรรยากาศไหมเปิดเสียงบรรยากาศขึ้นมาหน่อย นี่ นี่ฮะ ได้ยินใช่ไหมถ้าไม่ได้ยินเดี๋ยวเบิ้ลเสียงอีกรอบนี้นรกส่งมาเกิด ถ้าคู่กันกับภาพทำแผน ก็คงประเมินแล้วว่าถ้าปล่อยลงมาอาจจะโดนกระทืบตายได้ นี่ นรกส่งมาเกิดล่าสุดเนี่ยมีหนึ่งคนก็คือในคมสันเพราะน้องธานินเนี่ยถูกยิงตรงอวัยวะเพศตายคมสันก็บาดเจ็บนะฮะเห็นบอกวันนี้เราไปเจอคมสันด้วยคมสันเนี่ยหมอเพิ่งปล่อยให้กลับบ้านบอกกับทางช่องแปดบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากแล้วไอ้แก๊งเนี้ยมันมาซื้อน้ำกระท่อมตอนนั้นพวกเรากำลังนั่งกันอยู่ในบ้านเพื่อผิงไฟแล้วหลังจากนั้นไอ้แก๊งนี้มามาถึงมันตะโกนว่าซื้อน้ำต้มแหน่นี่นะฮะแต่มันทำเสียงแบบไม่พอใจคนตายก็เลยลุกขึ้นไปดูว่าเอ๊ะใครมาตะโกนหลังจากนั้นเขาบอกว่าไอ้แก๊งยิงเนี่ยมันใส่เหมือนไอ้โม่ง แล้วก็เกิดการยิงกันเกิดขึ้นตอนนั้นกระสุนโดนที่เป้ากางเกงเนี่ยนะฮะของน้องธานินจนซิปแตกกางเกงยีนเนี่ยเป็นรูเนื่องจากรอยกระสุนแล้วตอนนั้นน้องธานินก่อนจะสิ้นใจเนี่ยเห็นบอกด้วยว่าบอกเฮ้ยทำไมเจ็บอวัยวะเพศคือบอกกับเพื่อนนี่นี่ฮะกระสุนเข้าตรงเป้ากางเกงพอดีเลยน้องพูดว่าเฮ้ย เจ็บอวัยวะเพศแล้วก้มลงดูแล้วก็เห็นว่าน่าจะโดนกระสุนเลือดก็ค่อยๆไหลออกมาจากอวัยวะเพศตอนนั้นทุกคนรีบนำตัวส่งหมอเพื่อจะเย็บอวัยวะเพศเย็บไปสามเข็มนะฮะ แล้วก็พบว่าแผลที่ถูกยิงเนี่ย เห็นบอกว่าเอาจริงคุณผู้ชมฮะตัวของน้องคมสันก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยที่รอดตายมาได้ เพราะตัวเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็โดนตรงตรงนั้นเหมือนกันแต่ของตัวเองเย็บได้ก็เลยรอดส่วนน้องอีกคนนึงเข้าใจว่าน่าจะเสียเลือดเยอะไหนลองฟังเสียงคมสันหน่อยฮะ
ใช่ใช่
มีรถสามคันสองคันสามคันขี่มาครับ
มอเตอร์ไซค์ขี่มาเป็นพวกที่เรารู้จักไหม
ครับขี่มาจอด ไม่รู้จักครับ
เป็นบ้าน
แต่ว่าผมนึกว่าแต่โคกประสาทครับแต่ไม่ใช่ครับ
เออแต่ว่าเป็นพวกชำนิอ่ะ
ครับ
อ่ามาถึงแล้วเข้ามายังไง
ถึงแล้วเขาบอกว่าซื้อต้มหน่อยครับพูดแบบเสียงไม่พอใจครับ
ซื้อต้มแน่สิบ่ะ
ครับแม่นครับ
อ่า แล้วยังไงต่อ
ก็พี่ผมก็เลยย่างมาเบิ่งครับ
อืม
เดินมาดูว่าใครครับ
อืม
พอแกเดินมาดูแล้ว
เดินมาถึงตรงนี้
ครับแล้วแกจะหยิบหยิบหินขว้างครับ แกกำลังจะหยิบแล้วเขาลั่นปืนมาแต่ไกลเลยครับ
มันยิงปืนใส่ก่อน
ใช่ครับ
เออล้มลงตรงนี้เลยเสียชีวิต
ครับแนบลงตรงนี้นะครับ
แล้วแล้วเราอยู่ตรงไหนตอนนั้น
อยู่ตรงโอ่งครับ
อยู่ตรงโอ่งเราเห็นปืนแล้วเราตอนนั้นได้ยินเสียงปืนแล้วเราทำมันยังไงต่อ
ครับ ผมโดนเสร็จผมก็หันกับหลังวิ่งแล้ว
เราเราโดนเราโดน เรายืนอยู่ข้างหลัง
ครับ
คือตามพี่มาอย่างเงี้ยแล้วยืนอยู่ข้างหลังค่ะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วทีนี้คือโดน โดนกี่นัด
โดน โดนนัดหนึ่งครับ
ตอนนั้นหนึ่งเข้าตรงไหน
เข้าตรงนี้นะครับ
เอาไว้เข้าเสื้อเป็นรู
ครับแล้วก็เฉียดอวัยวะเพศครับ
เฉียดอวัยวะเพศหรือโดนไหม
โดนจะเฉียดที่ใช่ครับ
โดนจะเฉียดเย็บเย็บไปกี่เข็ม
สามเข็มครับ
องคชาตเลย
ครับ
กลัวไหมว่าหมอบอกไหมว่าจะใช้งานได้อีกไหมเนี่ย
กลัวครับ
เออโยนโดนเย็บไปเลยคือมันเข้าตรงนั้นเลย
ครับ
อันนี้คือกางเกงที่ใส่ใช่ไหม
ครับ
มันมันแตกยังไงลูก
ใช่ครับ
คือเราเรายืนเรายืนอยู่มันมันแม่นมากเลยเหรอมันยิงมา
ครับ เนี่ย
ผู้ชมครับแล้วก็วันนี้
อืม
อืม
หลังจากนั้นตำรวจเองเนี่ยเขาได้พูดคุยกับไอ้มือปืนใช่ไหมเป็นยังไงบ้างมือปืนจริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยตอนแรกบอกว่าน่าจะเจอกันตรงน้ำกระท่อมก็คือมือปืนเนี่ยมาหาที่ร้าน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เกิดการยิงมันต้องมีต้นสายปลายเหตุดิอยู่ๆมันจะยิงกันที่หน้าร้านกระท่อมเป็นไปได้ยังไง
คือ วันนี้ตำรวจที่แถลงอะค่ะคือแถลงบอกว่าเหมือนมีเรื่องเขม่นกันมาก่อนไม่ใช่เป็นเรื่องเฉพาะหน้านะคะแล้วก็มาถึงที่ก่อเหตุเนี่ยก็เพราะว่าก่อนหน้านี้มีเรื่องกันมาแต่ตัวในดู่ซึ่งเป็นมือปืนเนี่ยกลับให้สัมภาษณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยกลุ่มผู้ตายก็นั่งล้อมวงสวนเสเฮฮากันแล้วก็ตะโกนถามว่ามีน้ำกระท่อมหรือเปล่าคือเขาจะบอกว่าจริงๆเขาไม่เคยรู้จักกับกลุ่มผู้ตายมาก่อนแต่ว่าตอนนั้นมีวัยรุ่นของกลุ่มผู้ตายเดินมาสามคนคือผู้ตายกับเพื่อนพอใกล้ถึงกลุ่มพวกผมซึ่งเป็นคนก่อเหตุเนี่ยผู้ตายก้มลงเหมือนจะหยิบอะไรบางอย่างที่พื้นคิดว่าเป็นระเบิดก็เลยเอาปืนพกยิงสวนไปทันทีจากนั้นก็มีรุ่นน้องของผู้ตายแล้วก็มีการยิงใช้ปืนปากกายิงไปอีกหนึ่งนัดยืนยันเขาบอกไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
อืม อ๋อ อ้าว แสดงว่าไม่ได้ทะเลาะกันมาก่อนแค่จะมาซื้อน้ำท่อมแล้วคนตายก้มเลยคิดว่าคนตายจะปาระเบิดตัวเองมีปืนก็เลยซัดก่อนเลย
เขาบอกแบบนั้น ค่ะ ค่ะ
มันโขงหินใส่ผมครับผมก็จะมาซื้อต้มเฉย
แล้วเออเขาเขาจะขว้างก้อนหินก่อนนะ
โขงใส่มาแล้วครับผมอยู่
โอ้แต่ยืนยันว่าเราไม่รู้จักเขาใช่ไหม
รู้แค่ว่าขายน้ำต้ม
ฮะ
รู้แค่ว่าขายน้ำกระท่อมครับ
อืม เดี๋ยวจะขอโทษครอบครัวคนตายไหมนี่
ขอโทษครับไม่ตั้งใจจริงๆครับ
อ่ะคุณผู้ชมกลับมาตรงนี้ฮะเพราะฉะนั้นก็ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ